เดี๋ยวพิษมันจะกระจาย
ฐานที่สี่สกายวอล์คครับผมอากาศร้อนแบบนี้ต้องหาของเย็นมารับประทานกันก่อนนะครับผม
ไอติมน้ำแข็ง
โบ๊ะบ้ากันเหลือเกินนะครับผมพัดลมนั่นเองนะครับผม จับฉลากครับผม
จับเลยพี่โย
เปิดครับผม
จริงๆด้วย
พี่โอจะบอกว่าให้รักษาทรัพย์สินอันมีค่าของตัวเองไว้ให้ดีครับผมเหมือนสีชมพูครับผมเป็นซุปเปอร์มีซุปเปอร์มีครับ
ซูพีม
อ่าดูของสีม่วงครับผม
โอ้เย็นเย็นน่ะ
พัดลมนี้ร้องเพลงเฉพาะครับผม
ยังไง
กุมมาลาลุม
กุมมาลาละกุมมาลาละกุมมาลาสเวสตา
กุมมาลาละกุมมาลาสเวสตากุมมาลาละกุมมาลาละกุมมาลาสเวสตา
พร้อมไหมคะ
อ่า จับตาดีๆครับผม
กุมมาลา เกี่ยวที่วัดลมไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวออกมาดูพัดลมของสีส้มกันบ้างครับผมเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นซันนี่ไวน์ค่ะสีชมพู
อันนี้ก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โห
เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าทีมไหนขึ้นสกายวอล์กทำเวลาดีที่สุดชนะครับผม
ค่ะ
ทีมที่ใช้เวลานานที่สุดโดนลงโทษ ไป
ไปพี่ปาขึ้นไปกันแล้วพี่ปาระวัง
มาพี่โพนี่
ได้
ปามา
เร็วๆพี่ปาวิ่ง
ครับผม
วิ่งวิ่งอยู่อยู่
สิบวินาทีสิบวินาที
สิบวิ
ทำเวลา
ใจเย็นก่อนเย็นก่อน
เฮ้ย ขาด
มันขาดพี่ปอไปก่อนเลย
ครับผม ได้อยู่ประมาณครับผม
พี่โพนี่ตามมานะ
ตอนนี้ทำเวลาไปสามสิบห้าวินาทีแล้วเร็ว
เย้ถึงแล้ว มาแล้วแล้ว
เราจะได้คนสุดท้ายที่มาถึงครับผมต้องช่วยกัน
อุ้ยขาด
เฮ้ยพยาบาลพยาบาล
มามา
รับเลือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพิษมันจะกระจาย จะเป็นลมดมก่อนดมก่อน
ดมยาค่ะแพ้ก่อนนะ ขอขอขอยาพารา
จบจบพยาบาลที่ไหนนี่
พาราไปเลยค่ะ จบพาราพาราเข้าไปไปพาราเข้าไป โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ไหน หายแล้ว
หายยัง
หายแล้วรักษาดีมาก
รักษาดีมาก
มันตกได้ไงอ่ะขนาดเราตัวเล็กยังตก
ตายแล้ว
ทีมต่อไปเป็นทีมสีม่วงนะครับ
เริ่ม
ไป
ไป
ไปไป
ไปครับผม
ไปค่ะ
ไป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 ระวังหน่อยนะครับระวังหน่อย
ไป ห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมันพัง
โอ้โห ไวมากเลยครับผม
อุ้ยมีเวลายืนตากพัดลมนะครับ
หนึ่งนาทีสี่สิบ
ไปเร็วเร็วถึงแล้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 วมามา
เย้ โอ๊ยโอ๊ย
เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว
ทีมแรกห้าสิบหกทีมนี้หนึ่งนาทีนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าสีส้มจะทำเวลาได้กี่วินาทีครับผมนี่คือแผนการที่ชั่วร้ายของสีชมพูกับสีม่วงนะครับ
ไม่อยากแกล้งเลยไม่อยากทำอะไรแบบนี้
ไป อ่า
โอ๊ยโอ๊ยขึ้นกันยาก
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านไปแล้วสิบห้าวินาที
ไปไปพี่อยู่ได้ไงโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง
สาวเลย พยาบาล
ดมก่อนมันไม่มีกลิ่น
ดำ
ดมดม
ขาหัก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เอายังไม่มาเลยมาเลยยังไม่ถึงเลยเร็วเร็ว
หนึ่งนาทีห้า
เร็ว เอ
มันจะกระแทกหินข้างล่าง
เอาทีมทีมเขายืนมอง ไม่ต้องละไปได้เลย
เวลาทั้งหมดตอนนี้สองนาทีห้าสิบนาที เราจะลงโทษทีเดียวดีกว่า เพราะยังมีอีกสามด่านนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะรอโทษลงโทษอีกครั้งเดียว
นึกว่าอันนี้คือ อี พี เดียวนะเนี่ย
ฐานที่ห้าเขาวงกตครับผม พี่โอมเอาของสำคัญที่บอกให้เก็บไว้อย่างดีเอาไปซ่อนไว้ในเขาวงกตแล้ว
ไปตอนไหนอะ
ก็เดอะแฟนนะครับผมแบบนี้เลยดูนะนะ
เฮ้ย
มานี่จากนั้นมานี่
เก่งมาก
ไม่เชื่อดู replay นะครับมาเป็นนี้
เฮ้ยอยู่นี่แล้วเหรอเฮ้ยไวมาก
ไม่อยากทำเหนื่อย ฐานนี้นะครับพี่โอมได้เอาของสำคัญไปซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต้องไปตามหาให้เจอครับผม
ได้ค่ะ
เข้าทางนี้ต้องออกทางนี้เท่านั้นนะถ้าเข้าทางนี้ออกทางนี้ถือว่าไม่ได้คะแนนครับผม สีส้มพร้อมไป
ไปเพียนี่ ข้างบนไหมข้างบน พี่รีบไปทางนี้รีบไปทางนี้ ไม่มี เห็นไหมอ่ะนั่นไง เขาอะไรวะ เจอแล้ว
ออกทางออกนะครับออกทางออก
ไม่ใช่ไปทางโน้น ไม่ได้ทางนี้ นู่นนู่นนู่นถูกแล้วถูกแล้ว ใช่ไหมอ่ะใช่โอ๊ยอะไรไม่ใช่
โอ้ย ใช้เวลาไปเพียงหนึ่งนาทีสองวินาที
โห
เอานะครับสีชมพูไป
ไป พี่พออยู่ไหนไม่รู้เขาเดินไปตามทางนะไม่มี ไม่มีไม่มีพี่ปอหาให้เจอเฮ้ยพี่ปอเจอแล้ว เจอแล้วเฮ้ยเอาทางไหน ทางไหนอะไม่รู้มาเอาทางเดิมแล้วพี่ปออยู่นี่แล้วพี่ปออยู่ไหน ปออยู่นี่ อยู่นี่
ชมพูพี่อมตามไปเมื่อกี้นะครับ ไปเจอทางแยกตอนนั้นเลยลังเลผมว่าจะไปซ้ายหรือขวา
นั่นน่ะสิ
แต่เขาก็ทำเวลาได้ดีไม่ใช่น้อยเลยครับผม ไปดูสีม่วงกันนะครับ
ไปค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไปพี่ไอ้
เร็วเร็ว
หาให้เจอนะครับหาให้เจอ
อุ้ยเจอแล้ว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  เจอแล้ว
พี่ยออกมา
ถูกแล้วถูกแล้วไปพี่ไอ้นี่
ไม่ใช่ทางนี้ออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้
เร็ว
ไหนวะ เฮ้ยไหนอะ เฮ้ยพี่ไอ้ เฮ้ยปิดประตูทำไมเรา
ประตู
เฮ้ย
ทุกคนลุ้นกันนะครับผม พอดีว่าเขามาถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้
มีคนปิดประตู
ไม่เลยไม่เลยใช่ใช่ปิด
สีม่วงทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วครับแต่ในเมื่อเขาออกมาไม่ได้เวลาเขาทำไปอยู่ที่หนึ่งนาทีกับสิบสี่วินาที
ว้าวเราชนะดิยลี่ว้าว ชนะแพ้ป่ะ
เอาแพ้ไหนไปปฐมพยาบาล เร็ว ปฐมพยาบาล ด่วนด่วนด่วน
พี่ต้องใช้เห็ดไม่ต้องไปหยิบอันนั้น พี่วันนี้หยิบให้หน่อย
ในรอบนี้สีชมพูกับสีส้มได้คะแนนไปคนละหนึ่งคะแนนครับผม
เย้ ดีใจมากเลย
สีม่วงไม่ได้คะแนนนะครับไม่ได้โกงนะรอบนี้
ไม่โกง
ชนะแบบใสสะอาด
ใสสะอาดจริง
ไม่มีเสียงเสือไม่มีเสียงแบบว่าทางนี้ทางนี้
ไม่มี
อุ้ยเจอแล้ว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 
สองสีนี้ยอมไหมครับผม
ไม่ยอม
ไม่ยอมงั้นไปด่านต่อไปฐานที่หกสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในป่านี้ครับผม ไม่กลัวความสูงกันไหมครับ
กลัว
กลัวน้ำกันไหมครับ
กลัว
เอานะ
ค่ะ
อยากเห็นพี่ๆสไลเดอร์ กดไลค์สีส้มไปเลยครับ
โอ๊ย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 นอนค่ะนอน โอ๊ยไปแล้วแล้วว้าว
นอนนอน
เจลลี่ไม่ไปอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปดิ
พยุงไปพยุงไป อ่ะพยุนพยุน
อะไรไม่ไปอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วหนีแล้วครับผม
ไปแล้วแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ทีมต่อไปกำลังมาแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้ำมันหมด
ไปแล้วไปแล้ว อะไรเนี่ย ทำอะไรกันครับผม
ไป
ไป นอน
เฮ้ยแล้วแล้ว
ติดติดติด
อย่าจับนะครับอย่าจับก่อน
ติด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 
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่ะ โอเคไป
อ่าไป
ไปแล้วนะ
ลืมถ่ายเนาะเมื่อกี้
ใช่ลืมถ่ายอ่ะ
ต้องเล่นใหม่ครับผม
ลงใหม่ก็ได้ค่ะลงใหม่ อันนี้คือท่ายาก
รถไฟจะไปโคราช ตดหนังป้าถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
เราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
อะไรคะ
มันยังมีทีมที่ต้องถูกลงโทษ
เฮ้ยทีมไหน ตอนนี้ค่ะ เราถูกลงโทษ เพราะว่าเราเป็นทีมให้คะแนนน้อยที่สุด เอาเลยไปนะ น้อย
เอ้ย เป็นยังไงครับผม
หายใจไม่ทั่วท้อง แก๊สน้ำ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบชอบเข้าได้
ชอบไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์และกดติดตามพวกเรานะครับผมพวกเราจะไปเอาตัวรอดที่ไหนหรือไปเข้าค่ายที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม เราติดตามเราด้วยนะครับวันนี้ลุงโอมให้ผ่านทุกสีเลยครับ ถ้าน้องๆคิดว่าสีไหนเก่งที่สุดในฐานก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแฮชแท็กสีส้มแฮชแท็กสีชมพูแล้วก็แฮชแท็กสีม่วงนะครับไปแล้วครับผมฝนตกแล้วไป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 
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เกมนี้เป็นเกมสุดพิเศษนะครับเพราะว่าเข้าค่ายลูกเสือเขาต้องเล่นกันนะครับผม
อะไร
นี่คือขวดพิเศษครับพี่โอมทำมาแต่เช้าแล้วแล้วก็นี่คือแท่งไอติมพิเศษนะครับสีที่ได้คะแนนน้อยสุดคือสีอะไรบ้างครับผมเมื่อกี้โอเคก็ให้สีส้มแล้วกันนี่เป็นตัวแทนที่ทีมสีส้มเลือกมานะครับผม
ใช่ค่ะ
ลองเอาไม้ไอศครีมเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ลองใส่ด้วยครับ ง่ายไหม
ง่าย
อ่ะเอาออกมาถ้าปิดตาข้างหนึ่งจะใส่ไม่ได้อีกต่อไปไม่เชื่อดูนะครับ
ใส่ยัง
ใส่เลย
ใส่เลยอ้าว
อ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมาหนึ่งสองเอ้ยทำไม่ได้
เข้า เข้าอย่างเข้าแล้ว
ได้อ่ะ
มีข้างเงี้ยเหรอ
อ่าปิดปิดอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ สองสามเฮ้ยทำไมอันนี้เก่งได้
ทำไมทำได้
เก่งมากพี่ทำไม่
เอาไม้ไอติมใส่ขวด
ไหนลองดิ นี่มันเกมอะไรก่อนคะ อะไรเนี่ยเกมนั่นน่ะดิทำไมพี่ไม่เก่งอะ
ทำไมพี่โพนี่เราไม่ได้อ่ะ
ทดสอบความสามารถฮันนี่ผ่านนะผม
เห็น เจลลี่เธอก็รู้ตัวช้าไปไปไปเก็บของ
ไปไปเก็บของเก็บของเก็บของ
อะไรของเยลลี่เนี่ยพี่อา
ไปไปไป
ดำหมดเลยมันมีแพนด้าเลยเนี่ย